อืม อ่ะ โอ้ ดูนะคะนั่นทะเลหมอกสวยๆเลย แล้วอากาศก็เย็นมากด้วยดู โอ้ โอ้โหดูดิ ใหญ่มากอะทะเลหมอก อือหือ โหดู เนี่ยเขาเขียนว่าแทนรัก ตรงไปอีกหน่อย อืม ใช่ใช่เข้าไปได้เลย ไม่รู้จอดตรงไหนอะจอดตรงที่เขาจอดรถอะพ่อ เออจอดที่เขาจอดอะ อืม มาดูทะเลหมอกที่เขาค้อนะคะ เรามาตรงที่แทนรักทะเลหมอกนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะที่
ไป ไป ทำไมฉันเป็นทำไมเวลาไปที่ทำไมเวลาถ่ายทุกที่แล้วจะไป
เขาค้อ
ไป ไป
<laughs>
ไป
มาดูทะเลหมอกกันค่ะป้าดู
ไป
โอ้นี่นะคะ ที่แทนรักทะเลหมอกนะคะ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
เป็นไปได้ยังไงวันนี้
<laughs> ตอนนี้กี่องศาคะ 19 องศา
เรียบเรียบแล้วก็เป็นทะเล นางไฟมันเหมือนเรียบเรียบมันก็เป็นทะเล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 
ทะเลหมอกนะคะ ที่เขาค้อ เรามาชมวิวกันที่แทนรักทะเลหมอกนะคะ
ดูสิครับ ดูสิครับเย็นจัดเลยครับ เย็นจัดจนน้ำค้างแทบแข็งครับ น้ำเย็นเลยครับ น้ำเย็นกินได้เลยครับ เนื้อจะตาย
<laughs>
เหนียว
Yeah. <laughs>
มันไม่ให้ความ ให้จบ
อีกหนึ่งจุดที่ชมทะเลหมอกนะคะ ตรงจุดกลางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จะเห็นวิวทะเลหมอกแบบ สวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ จุดกลางเต็นท์นะคะ เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวทะเลหมอกที่เขาค้อนะคะ หน้าอำเภอเขาค้อค่ะ บริเวณนี้จะเห็นทะเลหมอก กว้างเลยนะคะ นี่นะคะ เดินไปชมหมอกนะคะ ที่หน้าอำเภอเขาค้อครับ คุณพ่อพาไปชมทะเลหมอก แน่นๆเลยครับ โอ้มาแล้วนะครับ หมอกแน่นๆเลยครับ สวยมากเลยครับ ที่อำเภอเขาค้อ นอนนี่แอทเขาค้อค่ะ วันนี้เรานอนกันที่นี่ เดี๋ยวดูเรามาดูห้องกันดีกว่านะ เป็นยังไงบ้างดูสิ
นี่ครับ นี่คือหมอนกากเพชร
อ๋อ นี่หมอนกากเพชรนะคะนี่ จะมีห้องโซฟา
นี่ตุ๊กตาของผม คุณเคยเห็นตัวพวกนี้ไหม
ดูทีวีให้หนึ่งห้องนะคะ
คุณเคยเห็นตัวพวกนี้ไหม
ตุ๊กตา นี่นะคะห้อง
วันนี้ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบกัน
ครับ โอเคไปเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันดีกว่าไป
นี่ครับ ผมจะบอกเลยนะครับ
โอ้นี่นะคะ ห้องนอน
จะบอกเลยนะครับมีผ้า
ของคุณป้า
ผมจะบอกเลยนะ มีผ้าเช็ดตัวนะครับ
ครับ มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยครับ ที่นอนใหญ่ด้วยนะคะ 6 ฟุตเลยนะคะ นอนสบายนะคะที่นี่
นี่นะครับห้องน้ำ
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำโอเคเลย เดี๋ยวน้อง Om พาไปดูห้องน้ำ
นี่นะครับ
นี่นะคะ ห้องน้ำมี เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย โอเคเลย นะคะ มีห้องดูทีวี1ห้อง ห้องนอนอีก1ห้องนะคะ โหเยี่ยมมากๆเลยค่ะที่นี่ เย้
มีของพิเศษอยู่อันหนึ่ง แล้วมาเล่นซ่อนแอบกันครับตามผมมา
ครับ อู้ โคมไฟ
แล้วเรามาเล่นซ่อนแอบกัน พี่โอ
อ้าว
ใครจะเป็นคนนับ
จะมีใครอาบน้ำไหมเนี่ย
พี่โอใครจะเป็นคนนับ
เดี๋ยวเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนด้วยเฮ้ย
ท่าเต้นเป๊ะเวอร์ ดูนะครับท่าเต้นน้องโอกับพ่อนะครับ พี่โอถึงกับงงไปเลยทีเดียว เต้นท่าอะไรกันเนี่ย โอ้โห มาแล้วนะครับอาหารเช้าของเรานะคะโอ้ มา
ร้อนๆเลยครับ
ร้อนๆค่ะข้าวต้มนะคะ กับบรรยากาศ 19 องศาเช้านี้
ก็ต้องเอาข้าวต้มก่อน
<laughs> พ่อกินก่อนเลย นี่นะคะมี ไส้กรอกไข่ดาวข้าวต้ม
ฟินๆกันไปนะครับ
ฟินๆนะคะ
ร้อนๆ
ที่พักที่ นอนนี่แอทเขาค้อครับ